สวัสดีค่ะพามาสัมภาษณ์คุณน้าที่ดื่มผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ของเราแล้วเห็นผลกลางบรรยากาศเลยวันนี้กลางสวนเลยค่ะพามาเยี่ยมสวนด้วยมาเยี่ยมคุณน้าด้วยมาสัมภาษณ์คุณนาว่าสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีค่ะนะสิสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ขออนุญาตมาสอบถามน,นะอาการเป็นอย่างไรจะได้เล่าให คุณผู้ชมได้ฟังได้ได้รับทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะก็เริ่มตั้งแต่น้าผลิตภัณฑ์ของเรามาดื่มก็จะมีคนนุณนารับอะไรมาเนาะอ่าจะมีกาแฟค่ะแล้วก็มีไฟเบอร์เนาะค่ะคนนุณนาดื่มยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ,คะดื่มดื่มครั้งแรกค่ะพูดนี่เลยดื่มครั้งแรกครึ่งซองแต่ต่อมาก็เป็นวันละซองค่ะ ก็ดีจ้าสุขภาพดีมันกินแล้วมันเป็นยังไงคะพาให้แข็งแรงพาให้มีแรงทถ่ายเป็นยังไงช่วงสองสาวันแรกไหนลองเล่าให้ฟังตะอบช่วงสองสามวันเลง <laughs> ไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> <laughs> แล้วทํายังไงต่อเอ่ยแล้วก็เดิมต่ออีกไม่ท้ออืมกินอีกประมาณสองหนึ่งอืม กระพ้าก็ากดีขึ้นค่ะมันดียังไงเนาะมันขับ<ม>ถ่ายเป็นยังไงมันขับถ่ายยังไงขับถ่ายปกติค่ะค่ะแล้วก็มีแรงขึ้นเห็นอะไรก็อยากจะทําเห็นงานก็อยากจะทําแต่ก่อนจะท้อไม่อยากทําอะไรเลยเออยอยู่เฉยๆออเราเดิมมัน นี่ก็ไปอะไรก็อยากจะทำอะไรก็ใจก็สู้โอ oh ้ oh. น่าชื่นใจเห็น <He wn, S 2> เคยเล่าให้รัญญ่าฟังว่าช่วงสองสามวันแรกขายซะจนโอ้โหไหนเล่าเล่า,ลาไม่เป็นไรเล่าได้ค่ะเล่าได้เลา่าได้ถายจนมันมันมันออกมายังไงบ้างเล่าได้เลยค่ะดำมังม่งสีรีมมั่งเป็นเมือกมัง่งสรารพัดที่จะเป็น่ะอันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์แค่ไฟเบอร์กับกาแฟแหละ สุขภาพอ่แต่แต่หลังจากหลังจากนั้นก็ไม่ท้อกินเรื่อยเดี๋ยวนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วปกติอืมก็คือขับถ่ายออกมามันโล่งว่างั้นจสบายท้อง